ก็ขอกราบสวัสดียินดีต้อนรับสู่ Master Sho นะครับ ทุกคนนะทุกคนเห็นอะไรตรงหน้าผมปะครับ คือลูกรักผมเองนะทุกคนนะ ฮีโร่ที่ชื่อว่า Moren นะทุกคนนะ หรือเล็กสั้นขยันซอยนั่นเองนะทุกคนนะเออนี่นะครับ <coughs> ตัว Moren นะทุกคนนะ ที่กำลังจะอัพ patch ใหม่ที่กำลังจะโดน buff ให้เก่งขึ้นแบบ เห็นได้ชัดเลยนะทุกคนนะ เออก่อนที่เข้าไปดูนะครับ ทุกคนนะ เดี๋ยวผมก็จะมาแนะนำ passive กันเลยนะทุกคนนะ เออ คือเขาปรับเปลี่ยนทุก skill เลยนะทุกคนนะ ทั้ง passive ทั้ง skill หนึ่ง skill สอง ulti ด้วยนะครับด้วยนะเขาเปลี่ยนทุกอย่างเลยทุกคนสำหรับ Moren นะ buff ทุก skill ให้เก่งขึ้น เออ โอเคครับเดี๋ยวมาชม passive กันเลยนะทุกคนนะ โอเคครับมาดู passive ของ Moren กันบ้างครับ passive ของ Moren คือ เมื่อโจมตีเป้าหมายด้วยการโจมตีปกติจะสร้างเกราะเวทและเกราะกายภาพ ยี่สิบห้า หน่วยครับทุกคนนะ บวกทีละสองหน่วยต่อเลเวลนะทุกคนนะ เป็นเวลา หนึ่งจุดห้า วินาทีนะทุกคนนะ และสามารถซ้อนกันได้ถึง สิบ stack นะทุกคนนะ คือ Moren สามารถใน patch เมื่อกี้คือ Moren สามารถเก็บ stack ได้แค่ แปด stack นะทุกคนนะ แต่ patch ปัจจุบันเก็บได้ถึง สิบ stack เลยนะทุกคนนะ โอเคครับ ต่อไปมาดูระยะในการโจมตีของ Moren กันบ้างครับ ระยะในการโจมตีของ Moren นะทุกคนนะคือ เจ็ด เมตรนะทุกคนนะในปัจจุบันนะทุกคนนะ แล้วก็ patch ที่กำลังจะอัพถึงคือ หกจุดเจ็ดห้า เมตรนะทุกคนนะ คือมันสั้นลงนั่นเองนะทุกคนนะในการโจมตีนะทุกคนนะ ต่อไปครับมาดูพลังโจมตีพื้นฐานกันบ้างครับ พลังโจมตีพื้นฐานของตัว Moren นะครับคือ หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า นะครับในปัจจุบันนะ แล้วก็ patch ที่กำลังจะถึงที่กำลังจะอัพนี้คือ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ด นะครับ คือทำให้ damage ของ Moren พื้นฐานตั้งแต่ต้นเกมถึง late game แรงขึ้นมากๆนะทุกคนนะ แบบมากมากๆเลยนะทุกคนนะ โอเคนะครับ ตอนแรกอ่ะมันเก็บได้แค่แปด stack ใช่ปะแต่ใน patch ปัจจุบันนี้เก็บได้ถึงสิบ stack นะทุกคนนะ ต่อไปเดี๋ยวผมจะไปแนะนำ skill หนึ่งกันเลยนะทุกคนนะ โอเคครับมาเข้าเนื้อหาสำหรับตัว Moren กันเลยนะทุกคนนะ skill หนึ่งนะทุกคนเพิ่มความเร็วเคลื่อนที่นะครับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะทุกคนเป็นเวลา สอง วินาทีนะ การโจมตีปกติครั้งจะปล่อยกระสุนสองนัดนะทุกคนนะ อันนี้ปรับใหม่นะทุกคนอ่า skill ติดตัวทุกครั้งที่ Moren โจมตีด้วยกระสุนในการโจมตีทั่วไปจะลด cooldown ของ skill หนึ่งจะลดลง ศูนย์จุดห้า วิต่อนัดนะทุกคนนะต่อนัดนะคือถ้าตีหนึ่งครั้งก็จะเป็น ศูนย์จุดห้า ถ้าตีสองครั้งก็เป็น ศูนย์จุดห้า บวก ศูนย์จุดห้า ก็เป็น หนึ่ง วินาที ถ้าตีสามนัดก็ ศูนย์จุดห้า บวก ศูนย์จุดห้า บวก ศูนย์จุดห้า ก็เป็น หนึ่งจุดห้า วินาทีนะทุกคน คือกดได้รัวๆนั่นเองนะ เออ ก็กดตีไว้นะทุกคนนะ patch นี้คือแบบก็ต้องย้ายมาเล่น Moren แล้วนะครับ คือลูกรักผมนะครับ เป็นลูกลูกรักผมเลยนะทุกคนนะ คือเล่นตลอดครับ ชนะตลอดนะ แล้วก็นี่ครับปรับใหม่ทุกคนนะ คือดูดเลือดตั้งแต่ต้นเกม สิบเปอร์เซ็นต์นะทุกคนนะ แล้วก็ level up ก็จะบวกอีก สองเปอร์เซ็นต์ขึ้นไปเรื่อยๆต่อเลเวลนะทุกคนนะ อันนี้คือแบบดูดเลือดยับยับนะทุกคนนะสำหรับตัว Moren นะทุกคนใน patch ปัจจุบันนะ ที่กำลังจะอัพนะทุกคนนะ ที่กำลังจะอัพ patch อัพ patch มานะทุกคนนะ อันนี้คือ buff นะทุกคน Moren คือ buff นะ แล้วก็เวลา cooldown ของ skill หนึ่งทุกคน เก้า วินาทีนะครับอ่าตอนนั้นคือยังอ่ายัง cooldown เก้าวิอยู่นะครับทุกคน อันนี้คือปรับใหม่ก็คือ สี่จุดห้า วินาทีครับ คือกดรัวๆเออเข้าใจนะ กดรัวๆ เกิดรัวๆเออฮะโอเคนะทุกคนนะสำหรับ skill หนึ่งก็ประมาณนี้ทุกคนนะ แบบเกือบกดรัวๆตีรัวๆนะทุกคนนะ เออ โอเคเดี๋ยวไปดู skill สองกันบ้างนะครับทุกคนนะ โอเคครับมาต่อกับ skill สองกันบ้างครับทุกคนนะ skill สองของ Moren นะทุกคนนะจะยิงคลื่นกระแทกออกไปนะทุกคนนะ เป็นการผลักศัตรูไปด้านหลังนะทุกคนนะ สร้างความเสียหายทางกายภาพแก่ศัตรูในพื้นที่ทำการกระเด็นถอยหลังและ stun ศูนย์จุดห้า วินะทุกคนนะ แล้วก็ปรับใหม่นะทุกคนนะเพิ่ม ศูนย์จุดห้า วิเมื่อเก็บ stack ได้นะทุกคนนะก็ ศูนย์จุดห้าบวกศูนย์จุดห้า ก็เป็น หนึ่ง วินาทีนั่นเองนะทุกคนนะ คือ skill สองจะ stun หนึ่ง วินาทีนะคุณนะ เมื่อเก็บ stack ได้นะ ต่อไปครับมาดูระยะ skill ด้วยนะทุกคนนะ ระยะ skill นะทุกคนนะ จาก แปด เมตรนะทุกคนนะ อ่า โดน nerf ไปเหลือ หก เมตรนะทุกคนนะ skill สองก็สำคัญใช้ได้เลยนะทุกคนนะ โอเคครับ ต่อไปมาดูอ่า cooldown กันบ้างนะทุกคนนะ cooldown ของ skill สองนะทุกคนนะ ในปัจจุบันคือ สิบสอง ไปถึง เจ็ด นะทุกคนนะ แล้วก็อ่าใน patch ที่กำลังจะอัพขึ้นมานี่ครับ เป็น สิบเอ็ด ถึง แปดจุดห้า นะทุกคนนะ คือต้นเกมจะ cooldown ไวขึ้น แต่ late game จะ cooldown นานนะทุกคนนะ จะนานขึ้นนะทุกคนนะ เออ ประมาณนี้ทุกคนนะสำหรับ cooldown นะทุกคนนะ โอเคครับ ต่อไปเราก็จะไปนำเสนอ skill สามต่อเลยนะครับ คือ ulti นั่นเองนะทุกคนนะ โอเคครับ ต่อไปมาดู skill สามกันบ้างครับทุกคนนะ skill สามของ Moren นะทุกคนหรือ ulti นั่นเองนะ ulti ของ Moren จะสร้างสนามแม่เหล็ก สาม วินาทีนะทุกคนนะ สร้างความเสียหายทางกายภาพแก่ศัตรูและลดความเร็วลง สามสิบเปอร์เซ็นต์ถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะทุกคนนะ เมื่อมีการขว้างระเบิดนะทุกคน เมื่อมีการขว้างระเบิดหมายถึงว่าการกด ulti นั่นเองนะทุกคนนะ มาดูการปรับใหม่ของ Moren กันบ้างครับ เมื่อ Moren ใช้การโจมตีปกตินะทุกคน เพื่อโจมตีศัตรูในสนามพลัง damage จะเพิ่มขึ้นถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์นะทุกคนนะ ตามจำนวน stack ของ passive เขาวงเล็บไว้ด้วยนะคุณนะ ตามจำนวนของ passive นะคุณนะ ยิ่งกด skill หนึ่ง passive ก็จะเด้งใช่ปะนั่นแหละ มันก็จะเพิ่ม damage ขึ้นไปขึ้นไปเรื่อยๆนะคุณนะ ถ้าเก็บครบอ่า stack ที่มันอ่าให้เก็บนะทุกคนนะ คือมันจะสร้าง stack สูงสุดนะทุกคน จะเพิ่ม damage ถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์นะทุกคนนะ โกงมากๆนะทุกคนนะเออนี่เป็นตัวที่ผมแนะนำนะครับ คือลูกรักผมเองนะทุกคนนะก็ไปหาซื้อกันได้นะทุกคนโกงมากๆครับใน patch ที่กำลังจะอัพเข้ามาทุกคนนะต่อไปครับมาดูการสร้างความเสียหายกันบ้างครับ ใน patch ปัจจุบันนะทุกคนนะคือร้อยแปดสิบนะคนเลเวลแรกนะ แล้วก็ต่อไปครับเลเวลสองครับสองร้อยสี่สิบเลเวลสาม สามร้อยนะคุณนะ บวกทีละ ศูนย์จุดสาม ต่อเลเวลนะคุณนะ ต่อไปครับมาดูอัพ patch ใหม่นะคุณนะ ที่กำลังจะอัพมานะทุกคนคือสองร้อยห้าสิบแล้วก็เลเวลสองก็สามร้อยเลเวลสามก็สามร้อยห้าสิบนะคุณนะ บวกทีละ ศูนย์จุดหก นะครับทุกคนนะเออคือแบบ ulti โคตรแรงอ่ะทุกคนบอกเลย patch นี้นะคุณนะ patch ที่กำลังจะอัพเข้ามาคือแบบโกงมากๆครับ Moren นะ ต่อไปครับมาดู cooldown กันบ้างครับ cooldown ulti นะคุณนะเลเวลแรกก็สามสิบห้านะคุณนะเลเวลสองก็สามสิบเลเวลสามก็ยี่สิบห้านะคุณนะในปัจจุบันนะทุกคนนะใน patch ที่กำลังจะถึงนะคุณสี่สิบนะคุณนะเลเวลแรกเลเวลสองก็สามสิบห้าเลเวลสามก็สามสิบนะทุกคนนะศัตรูที่ถูกผลักกลับด้วย skill สองจะถูก stun เป็นเวลาหนึ่งวินั่นเองนะทุกคนนะคือ ถ้าเรา ulti เข้าไป skill สองปุ๊บมันจะจะ stun หนึ่งวิเลยนะคุณนะสำหรับ skill สามทุกคนไม่มีอะไรมากครับ Moren คือโกงมากๆครับใน patch ปัจจุบันนะทุกคนนะผมบอกเลยครับ คือใครไม่เล่นคือพลาดนะทุกคนนะ คือเป็นลูกรักผมเองนะทุกคนนะเออเล็กสั้นขยันซอยนะทุกคนนะเออ Moren นะทุกคนนะ เดี๋ยวผมก็จะไปอ่าเล่นให้ดูนะทุกคนนะใน patch ปัจจุบันก่อนนะ เดี๋ยวอัพ patch มาเดี๋ยวผมก็จะมาเล่นให้ดูนะทุกคนนะ